เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ GUYREDCHI นั่นเองนะฮะน้องๆ ซึ่งคลิปในวันนี้ผมก็จะไม่ได้มารีวิวหรืออะไรนั่นเองนะฮะคลิปในวันนี้ผมจะมาจัดกิจกรรมรวมคำถาม Q&A นั่นเองนะครับน้องๆ ใครที่เป็นท่านผู้ชมใหม่หรือเก่า ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยเลยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะถามพี่มาได้เลยนะ อันนี้คือกิจกรรมรวมคำถามก่อน Q&A นะครับผมนะ ก็จะมีคลิปนี้คือคลิปเดียวนั่นเองนะ หรือคำถามมันน้อยไปพี่อาจจะทำอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับน้อง ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็จะมาจัดรวมคำถาม Q&A นะครับน้องก็1คำไม่ใช่ดิ1คนต่อ3คำถามนั่นเองนะ ก็สามารถถามพี่มาได้เลย1คนต่อ3คำถาม ถ้าคำถามไหนซ้ำพี่ก็จะ พี่ก็จะไม่ตอบนั่นเองนะคำถามไหนซ้ำพี่ก็จะบอกว่าให้ย้อนกลับไปดูนั่นเองนะครับน้องหรือกูจะตอบดีวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็คอยดูอีกทีนึงแล้วกันนะ ก็สามารถถามพี่มาได้เลยนะก็สำหรับคำถามก็แบบถามอะไรก็ได้นะน้อง ถามเรื่อง ส่วนตัวดีไหม <laughs> เฮ้ยมันก็ส่วนตัวไปว่าจะถามพี่มาได้เลยนะเว้ยอยากจะถามพี่อะไรก็ได้นะครับน้อง ก็อยากให้พี่เล่น map อะไรก็บอกได้เลยนะ อยากให้พี่เล่น map อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นตอน stream จะให้พี่เล่น map ผีพี่ก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะเอาจริงๆ map ผีไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะคำตอบคือกูกลัวเองแหละ ก็มีน้องๆหลายคนว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่เล่น map ผีครับ พี่กลัว <laughs> ขวัญเสียหมดเลย กลัวมากเลยนะ แต่ว่าพี่เป็นคนแบบว่า acting เก่งไงแบบว่ายังไงอ่ะคือแบบจริงๆพี่กลัวเว้ยแต่ทำทรงเหมือนไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จะ บ่ายเบี่ยงเดี๋ยวรอบนี้พี่จะเล่นละซึ่งจะลองเล่นดูว่าเกมนี้มันมันหรือเปล่านะแบบผีพวกเนี้ย แต่พี่เป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนวสร้างสรรค์อย่างเช่นเกม Build a Boat for Texture นั่นเองนะ เป็น map เดียวเลยนะที่พี่ชอบเล่นมากเลยนะครับ Build a Boat for Texture ตอนนี้พี่กำลังสร้างเซเว่นแล้วก็ร้านน้ำนั่นเองนะครับ ก็ คลิปวิดีโอในวันนี้ถ้าพี่แบบว่าพูดติดติดขัดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าน้องๆมาถามว่าถ้าพี่ อ่านแบบยังไงไม่ค่อยคล่องหรืออะไรก็ขออภัยด้วยเลยเองเลยนะครับ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อ่านอะไรแบบนี้มานานแล้วเนาะ อ่านอะไรแบบเร็วๆนะใน stream ในไลฟ์พี่อ่านไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับน้องเป็นคนที่ไม่ค่อยทันเขาจริง ผมก็เป็นเด็กคนนึงนะที่แบบว่าไม่ค่อยที่จะตั้งใจเรียนเลยนั่นเองนะใครที่ยังเรียนอยู่ตอนนี้ตั้งใจเรียนซะนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะครับ ก็คลิปวิดีโอในวันนี้ก็น้องๆก็สามารถที่จะถามพี่มาได้เลยนั่นเองนะสำหรับเสียงจริงหรือเสียงไม่จริงก็ไปดูหน้าพี่ได้เลยนะว่าเสียงเนี่ยมันเข้ากับพี่หรือเปล่านั่นเองนะ น้องๆหลายคนก็รู้แล้วแหละพี่อะชอบ acting เสียงเสียงจริงพี่อะไปไหน อันนี้เสียงจริงพี่เองก็สำหรับใครที่ไม่ชอบเสียงนี้ก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะ เพราะว่าครูนั้นเป็นคนที่ชอบแต่งเสียงมาเลยสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็1คนต่อ3คำถามนั่นเองนะเอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเว้ยกดไลค์กด sub กดแชร์ใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมที่จะคำถามกดไลค์กดติดตามด้วยนะจะ500 sub แล้วไปละบ๊ายบาย